โอเคเริ่ม
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกท่านวันนี้แอดมินขอต้อนรับเข้าสู่ Uniqlo สาขา Central Plaza Chiangmai Airport ค่ะ วันนี้แอดมินพามาดูกับแคมเปญ Thank you Festival ค่ะที่ Uniqlo ค่ะ Uniqlo เขาจัดแคมเปญนี้เพื่อขอบคุณลูกค้าค่ะ ที่ให้เป็นส่วนหนึ่งชีวิตของทุกคนค่ะ กับการใช้เสื้อผ้านะคะที่ถูกออกแบบให้ใส่สวมใส่สบายที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็แคมเปญนี้จัดวันที่ 26 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคมค่ะ ใครมา Shopping ช่วงนี้นะคะ จะได้รับผลไม้อบแห้งค่ะจากดอยคำค่ะ ซึ่งทาง Uniqlo เขาได้สนับสนุนเกษตรกรไทยของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะว่าสินค้ามีอะไรกันบ้างนะคะแอดมิน1ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับตัวแรกกันเลยนะคะ แค่เห็นสีสันก็น่าตื่นเต้นแล้ว กับป้ายสีแดง พอดีแอดเห็นป้ายสีแดงไม่ได้นะคะ พอมา Uniqlo พอรู้เลยว่าสินค้าเขาเนี่ย ปกติเนี่ยเขาจะมีช่วงเวลาที่ลดราคา แต่ครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
พอเรามองเห็นทางร้านเนี่ย เห็นแดงเต็มไปหมดเลย
ใช่ เห็นสีแดงแล้วเรารู้สึกตื่นเต้นว่าเฮ้ยแบบนี้เราต้องช็อป เราต้องเปิดกระเป๋าออกมากระเป๋าตังค์นี่สั่นระริกระริกเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็บวกกับแคมเปญที่เขาทำขึ้นมาด้วยเนี่ย ยิ่งรู้สึกว่าทำให้น่าช็อปมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ เสื้อ Airism UV ค่ะ ของคุณสุภาพบุรุษนะคะ ลดราคาค่ะจาก 790 บาท เหลือเพียง 590 บาทเท่านั้นค่ะ แบบนี้ไม่ช็อปไม่ได้ค่ะ มาต่อกันทางนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ อุ๊ย อันนี้ น่าซื้อไปให้แฟนที่บ้านนะคะคุณ
<laughs> ดูสีสันก่อนนะคะ อันนี้ใส่ได้ทุกเทศกาล
ได้สิ
แล้วก็ดูจากสีเนี่ย งานปาร์ตี้กลางคืนก็ได้ด้วย
ใช่ค่ะ ทั้งสีขาว สีแดง สีดำ สีน้ำเงินนะคะ ได้ทุกโอกาสเลยค่ะ จากราคาเต็ม 790 บาท เหลือ 590 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับ Chino Short ค่ะ
ส่วนมีกางเกงแล้วต่อไปก็ต้องมีเสื้อค่ะ มาดูที่เสื้อก็หลากหลายสีสันเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นตัว Dry Color ค่ะ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าโปรโมชั่นแค่ 3 วันเท่านั้นค่ะ จะไม่ถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนะคะ ตัวนี้ถึงแค่วันอาทิตย์ คือราคาจาก 190 บาท เหลือ 130 บาทค่ะ ใครที่ชอบแบบ mix and match ง่ายๆ ในแบบสไตล์เรียบแบบมินิมอล ต้องรีบมาซื้อกันไว้เลยค่ะ คุณผู้ชายทุกท่านค่ะ นี่มีให้เลือกหลากสีเลย ใส่สบายด้วยค่ะ มาเรามาต่อกันที่ จริงๆเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันมีป้ายแดงทั่วเลย ไหนคะแอดมินว่าไงคะ ไปทางไหนต่อ
ต่อไปมาดูที่ตัว Limited กันนะคะ จากราคา 1,490 ตอนนี้เหลือแค่ 990 บาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งถือว่าในแบรนด์ของ Uniqlo เนี่ย คุ้มมากๆในราคานี้นะคะ มีหลายสีเลย
นี่เขาบอกว่าสุดเนียบที่มาพร้อมกับความยืดหยุ่นเพื่อความกระชับสบาย
น่า อยากเป็นผู้ชายมินิมอลหรือผู้ชายเนี้ยบต้องมาที่นี่เลย
มาต่อกันเลยค่ะ ที่ ตัวนี้เป็นกางเกงเช่นกันค่ะ
กางเกง
กางเกงรุ่น Kendo Pants Ultra Life นะคะ ราคาลดเหลือ 990 บาทค่ะ ตอนนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเรามาได้นะคะที่ Line Official Account ค่ะ @CentralAirport ค่ะ Search เลยนะคะ CENTRALAIRPORT ค่ะ
สำเนียงดี แล้วก็อยากจะบอกว่า ตัวนี้นะคะ ที่เราถ่ายไปเมื่อกี้เนี่ย น้ำหนักเบาสบาย แล้วก็เหมาะกับคุณผู้ชายที่ทำงานช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็รู้กันอยู่ว่าเป็นฤดูฝนนะคะ ผ้าตัวนี้เนี่ยก็แห้งง่ายด้วย
ใช่ มาดูตรงนี้ค่ะ กระเป๋าค่ะ ใครที่ยังไม่รู้นะคะ อันนี้แอดมินบอกเลย แต่คิดว่าหลายๆคนคงจะมาซื้อแล้วหรือไปช็อปที่กรุงเทพมาแล้วค่ะ คือกระเป๋าผ้าของ Uniqlo ค่ะ จะมีให้เลือก 2 ไซส์ค่ะ คือไซส์ L กับไซส์ M ค่ะ ตัวนี้เลย สไตล์แบบมินิมอลเรียบง่ายเก๋ไก๋รักโลกนะคะ
ใช่ค่ะ
เพียงใบละ 60 บาทเท่านั้นทั้ง 2 ไซส์เลย ใครที่ตามหากระเป๋าผ้าแบบเรียบง่ายแล้วก็ไปไหนก็ได้ในทุกโอกาสนะคะ ก็สามารถมาช็อปได้เลยค่ะวันนี้ค่ะที่ Uniqlo ค่ะ
จะไปสะพายริมทะเลหรือว่าขึ้นเขาลงห้วยก็เหมาะ อยากมีรูปใน IG ชิคๆแนะนำกระเป๋าใบนี้เลยนะคะ
ค่ะ เราไปต่อกันนะคะ ที่โซนเด็กน้อย baby กันบ้าง นี่ อันนี้ดูผ่านๆนะ อันนี้ไม่ได้เข้าแคมเปญแต่ว่าต้องมีให้ลูกคุณค่ะ คือ Marimekko ค่ะ
<laughs>
น่ารัก cute มาก มาถึงนี่เลยค่ะ เป็นโซนของเด็กบ้างนะคะ ในแคมเปญ Thank you Festival ค่ะ ที่จัดวันที่ 26 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคมค่ะ
ดูสีของเด็กนะคะ ก็คือไม่เพียงแค่คิดว่าเป็นชุดเด็ก แต่ว่าสมัยนี้เนี่ย ยูนิโคก็ทำออกมาก็คือดูแฟชั่นมากขึ้น บวกกับใครที่มาซื้อคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ย ซื้อของคุณลูกไป match กัน ก็ได้
ใช่เป็น
ดูดีไซน์
ทาง
ขนาดแอดยังอยากใส่เลยนะ <laughs>
ใช่ค่ะ ทางครอบครัวนะคะ แบบครอบครัวสี
ครอบครัวแฟชั่นนิส <laughs>
ใช่ แบบไปเที่ยวกันทั้งครอบครัวที่แบบยังไงดีไปเที่ยวต่างประเทศหรือจะไปเที่ยว
เอ๊ะ ต่างประเทศเราต้องหยุดไว้ก่อนหรือเปล่าคะเพราะว่าช่วงนี้ต่างประเทศอาจจะต้องงดก่อน
อ๋อก็ได้
เอาเป็นว่าขึ้นดอยม่อนแจ่มแล้วกันเนาะ
โอเคเราไปดอยม่อนแจ่มหรืออยากจะแบบปาร์ตี้กันในบ้านเงี้ยค่ะแต่
คาเฟ่ดีไหมคะ
เราต้องมีธีมเหมือนแม่ชมเนาะ
หรือว่าเราจะไปคาเฟ่ก็ได้นะชุดนี้
เพราะตอนนี้ร้านกาแฟเขาก็เริ่มเปิดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวมาดูกับโซนของคุณแม่หรือว่าท่านผู้หญิงกันบ้าง
สุภาพสตรี
ใช่
ค่ะ นี่เลยช่วงนี้เดี๋ยวเห็นว่าจะเปิดเทอมแล้วเอาของนักศึกษาก่อน ราคาดีงามค่ะ คุณน้องๆค่ะ นี่ค่ะ Airism Cotton Rib Bra Sleeveless Top ค่ะ ลดราคาเหลือ 390 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็คุณสุภาพสตรีก็มาซื้อได้นะคะ เอาไว้ใส่แบบ ใส่ทำงานแล้วก็สวมสูทดูดีเรียบเก๋
ใช่ ใส่ปาร์ตี้ก็ได้ แล้วก็สังเกตตัวข้างล่างนะคะ 590 บาทเนี่ยจะมาพร้อมบรา
โอ้เลิศ
เดี๋ยวจะพาไปดูสูทข้างหน้า ใส่ข้างในสูท เป็นไงคะ
พอดี
ใส่คู่กับ blazer ดูดี
คุ้ม
<laughs>
คุ้มราคารถหรูเวอร์ มาตัวนี้ต่อเลยค่ะ Airism Camisole ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อ ซับในนะคะ มีหลายสีเลย ราคาดีค่ะ เหลือ 290 บาทเท่านั้นค่ะ
แต่ผ้าตัวนี้ใส่สบายจริงๆนะคะ ต้องยอมรับ
ใช่ค่ะ แอดมินขอย้ำอีกทีนะคะ Uniqlo Thank You Festival นะคะ จัดแคมเปญตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคมค่ะ มากันเลยค่ะที่ Uniqlo สาขา Central Plaza Airport ชั้น 2 ค่ะ โซน Aquarium ค่ะ แวะกันเข้ามานะคะ อย่าลืมสแกนเช็คอินเช็คเอาท์แล้วก็วัดอุณหภูมิค่ะ มาต่อกันค่ะ ที่เป็นกางเกงนะคะ ที่เขาบอกว่าเสื้อผ้าเนื้อผ้ายืดคล่องตัวค่ะ เหงื่อแห้งเร็ว ป้องกันการเกิดรอยยับด้วย
ก็ต้องเน้นเหมือนเดิมว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เสื้อผ้าอะไรที่แบบสามารถแห้งเร็วอะไรเงี้ยไม่อับชื้นก็เหมาะกับเรา แล้วก็ หลายๆคนกลับมาทำงานแล้ว กางเกงตัวนี้ก็เหมาะกับพนักงานออฟฟิศหรือว่าใส่ทำงานเนี่ยสวมใส่สบายแน่นอนค่ะ ราคาดีด้วยนะคะ กางเกงที่เป็นกางเกงทำงานแบบนี้ในราคา 790 บาทเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆ
ใช่ บอกเลยว่าต้องรีบมาซื้อช่วงลดค่ะ เราต้องตักตวงค่ะ <laughs> มาดูต่อกันเลยค่ะ ฝั่งนี้เลยค่ะ ฝั่งซ้ายค่ะ เป็น legging pants นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้ายืดด้วย ใส่สบายค่ะ Ultra Stretch นะคะ นี่บอกเลยค่ะว่ายืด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  <laughs> มีหลายสีเลยค่ะ ตัวนี้ก็ทรงสวยสะดุดตาค่ะ ดูดซับระบายเหงื่อได้ดีค่ะ จาก 790 บาทเหลือเพียง 590 บาทเท่านั้นค่ะ
ดีไซน์สวย เพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยทำออกมาให้ดูเหมือนผ้ายีน เหมือนกับว่าเราใส่กางเกงยีนอยู่ แต่ว่าความรู้สึกเนี่ยมันจะรู้สึกดีกว่าการใส่ยีน เพราะว่ามันสามารถยืดหยุ่นได้มากกว่า คล่องตัวกว่าค่ะ เห็นไหมคะว่าเราบอกแล้วว่าป้ายแดงๆเนี่ย
มันล่อเรามากค่ะ
มันน่ากลัว น่ากลัวสำหรับขนาดตัวแอดมินเองยังรู้สึกว่าเดี๋ยวกลับมาแล้วกัน <laughs>
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราต้องมาแน่นอน ไปด้านหน้าต่อกันเลยค่ะ ดูสิป้ายแดงเซลล์พึบพับเลยอ่ะ
นี่ยังไม่รวมตัวที่อยู่ด้านนู้นนะคะ
ใช่ อันนี้เพราะว่าเราพามาเฉพาะแคมเปญ Thank you Festival ค่ะ ยังไงคุณลูกค้าต้องแวะมาดู นี่เราผ่าน คอลเลกชัน Marimekko ค่ะ ตัวเนี้ยไม่ได้ร่วมแคมเปญแต่บอกเลยค่ะว่าสาวๆทุกคนต้องมีค่ะยาย่าเขาแนะนำมาด้วย
แล้วก็ เน้นเลยว่าสาขาเราก็ยังเหลือคอลเลกชันค่อนข้างจะ เยอะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยมาเยอะกว่านี้ อย่างรองเท้าเนี่ยค่ะหมดไปแล้ว ใครที่สะสมคอลเลกชันอยู่เนี่ยต้องรีบมา เพราะว่าดีไซน์รอบนี้เนี่ยอยากจะสั่งให้สังเกตเลยว่ามีทั้งแบบสีสันแบบเรียบหรูดูดี ก็คือลายเส้นของเขาที่ทำออกมาในดีไซน์ครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างจะสะดุดตา แล้วก็มีหลากหลายเลยนะคะ ยังเหลืออยู่เยอะสามารถมาดูได้นะคะ ถึงราคาตัวนี้จะยังไม่ลด แต่บอกเลยว่าควรมีเก็บ
ใช่ค่ะ ดูสิคะสีฟ้าสีชมพู สีส้มนะคะ เห็นแล้วนึกถึงฤดู ใกล้ใบไม้ผลิอย่างนี้ละกันเราซื้อไว้ก่อน แต่ฤดูฝนก็เหมาะค่ะ ใส่สีสันสดใส
แล้วก็มีเป็นเซตนะคะกางเกงขาสั้นกับเสื้อใส่แล้วดูน่ารัก
อืม
แต่เสียดายจริงๆ เพราะว่าของเขาเนี่ยรองเท้าที่สาขาเราหมด แต่สามารถมาซื้อชุดที่เราแล้วสั่งออนไลน์รองเท้าก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าใครอยู่ใกล้ก็แวะมากันค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะนี่เลย เสื้อตัวนี้ใครที่ชอบออกกำลังกายเขาบอกว่าตัวโปรดของยาย่าด้วยสินค้าชิ้นนี้ ตัว Airism UV Protection Mesh นะคะ ลดราคาเหลือ 590 บาทเท่านั้นค่ะ มีหลากสีหลายลายค่ะ เสื้อตัวนี้จะปกป้องผิวจากรังสี UV ได้ถึง 90% ค่ะ ใส่สบาย แล้วก็มีหลายสีด้วย นี่ เผื่อเราจะไปวิ่งออกกำลังกาย
อันนี้เขาทำมาจากเส้นใยที่ป้องกัน UV จริงๆเลยนะคะ ป้องกัน U สโลแกนเขาคืออะไรคะ กัน UV
วี
ในวิเดียว <laughs> อันนี้ยาย่าพูดหรือเปล่าคะหรือว่ายูนิโคเป็นคน
ใช่ วิเดียวอะค่ะ ยา ยายา ยูนิโคบอกยูนิโคเขาเป็นคนทำแล้วเขาก็บอกเลยว่ากัน UV ได้ดีจริงๆค่ะ เขาใช้เทคโนโลยีป้องกัน UV ที่มีประสิทธิภาพค่ะ ตามตาข่ายของเนื้อผ้าเลย ทุกคนเลยชอบมาช็อปกันก็เลยบอกว่าสาวกยูนิโคอย่าพลาดนะคะ ตอนนี้ลดเหลือ 590 บาทค่ะ ของมันต้องมีและของมันต้องใหม่และเปลี่ยนบ้าง <laughs>
เอาละค่ะ อย่างที่เราบอกกันไปที่ผ่านมานะคะ ก็คือนอกจากสินค้าที่จะเป็นแคมเปญของเขาเนี่ย ก็ยังมีสินค้าลดราคาในช่วงนี้ ซึ่งบอกได้เลยว่าลดเยอะมากๆ เท่าที่เดินมาเนี่ย ป้ายสีแดงเยอะกว่าป้ายสีขาวด้วยซ้ำนะคะ แอดมิน
ใช่ค่ะ ซึ่งแบบใครจะมาช็อปก็รีบมากันเลยนะคะ ช่วงนี้แคมเปญถึงแค่วันที่ตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคมเท่านั้นค่ะ ที่ยูนิโคลจัดแคมเปญพิเศษเพื่อคุณลูกค้าทุกคนค่ะ แล้วก็ ร้านนะคะจะเปิดทำการพร้อมกับศูนย์การค้านะคะ คือวันจันทร์ถึงพฤหัสค่ะ 11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะ และวันศุกร์ถึงอาทิตย์นะคะ และวันหยุดนะคะตะฤกษ์ค่ะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 21 นาฬิกาค่ะ ก็แวะมากันนะคะที่ยูนิโคลสาขาเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ
หรือถ้ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมอย่างที่แจ้งไปแล้ว หรือว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ด้านล่าง ก็คือสอบถามมาได้ที่ LINE แอดของเรานะคะ หรือโทรมาสอบถาม หรือมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือหน้า Facebook Fanpage ของเรา
ใช่ค่ะ พิมพ์ให้ถูกๆนะคะ Central Plaza Chiangmai Airport ค่ะ ส่วน Line Account นะคะ คือ @CentralAirport ค่ะ วันนี้แอดมิน2คน
ต้องขอลาไปก่อนเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวจะขอไปดูของที่เป็นป้ายสีแดงแล้วก็ช็อปส่วนตัวสักหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ แคมเปญดีแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจบ